แล้วทัวร์เยอะมากอะ
อ๋อไม่ใช่นี่
เอา
รีว่าดับเพลิงนะไม่จ๋านี่
เออดับเพลิง เขาชีจัน
แล้วเราก็ต้องเดินขึ้นไป
จ้ะเออ
ใส่หมวกด้วยจ้า
เขาชีจันทร์ค่ะ ไปค่ะ นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะนี่
อันนี้ไกด์อะไรครับ
ไก่ไก่ไก่ค่ะ ไก่ไก่ไก่นะ อะไรที่เรา เออ Welcome to something ทุกคน ที่เที่ยวไง อันนี้เป็นเป็นที่เที่ยว ไป ไปกัน เราก็เป็นนักท่องเที่ยวท่านหนึ่ง ของกินนะคะก็มีนะทุกคน ห้องนงห้องน้ำอยู่ทางนี้เราก็เดินไป
รถบัสลงจริงเลยอ่ะ
ไปกัน
ว้า แล้วภาษาจีนภาษาจีน
แพนด้า แพนด้า มีแพนด้า
อ๋อมีไม่ถ่ายแล้วดี ถ้าบอกว่าฟังเหรอฟังฟังฟัง แม่กินถามเขาว่าเขา
ถามว่าล่มลื่นไหมล่มลื่น ถามว่าล่มลื่นไหมล่มลื่นแม่เดินไหว แต่ว่าไม่เอามันมีร้อนหน่อย โห ฮะ นุ่นเขาไปอยู่ตรงนู้นเห็นไหมนะ โปรดอย่าเดิน โปรดอย่าเดินลัดสนามเขาบอก น้ำไปใส่
ไอ้ลุงนาคครับน้องแป้งเดินไปข้างในเนี่ย
ทุกคน นี่ไงเรามาตรงนี้ก็ได้นี่ มา โหทุกคนร้อนมาก ทุกคนร้อนจริงๆ ร้อนสุดๆ ร้อนมากร้อนสุดๆทุกคน แต่มันสุดยอดมากเลยนะ ชุบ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 กดจะแพนกล้องให้ดู โอ้ my goodness ร้อนสุดๆ ร้อนมาก ดูสภาพแต่ละคน ไหนฮ้อนแดดไหนบอกไม่ฮ้อนไหนไหนบอกว่าสู้ไหว ไหนบอกว่าสู้ไหว
บ่ก็มันบ่มีหยังให้เขาตื่นเต้นเขาก็สิสวยอ่ะ
<laughs>
พลังมันหายไปแล้ว
มันไม่มีอะไรตื่น
ต้องขี่รถไปที่เครื่องบินอีกใช่ไหม เว้ย นั่นเห็นไหม ต้องขี่กลับไปกลับมาอยู่ ต้องขี่ไปที่เครื่องบินถึงจะมีพลัง
ท่องเที่ยวท่านหนึ่งกลับแล้วนะ ไก่ก็คือไก่กุ๊กกุ๊กไก่นะไก่นี่ <laughs> ทุกคน ร้อนมาก แต่ดีที่มันมีต้นไม้ แต่ดีที่มีต้นไม้ทุกคนมันก็เลยแบบว่า
ข้างเดิมใช่ไหม นั่นนั่นมันคือการนวด
เพราะว่าเพราะว่าคนคนคน มีลูกอยู่คนเดียวนี่ก็ก้อนแก้วก้อน
แม่บอกนะ เดินตามทางที่แม่บอกนะ เอาโอเค
หนูไม่อยากได้ มีลูกอยู่หนึ่งคนก็ หนูอยากกางร่มนะรู้จักคำว่ากางร่มไหม
เดินเลยครับ เดินเลยครับ
ป้าป้า อุ้ยตรงนี้คือจังร่มเย็นหมองหวันคือจังบ่เย็น ร่มมันรวงมากหมองนี่มั้ง
กลับมาแล้วก็กลับไป
อืม
แต่ว่าแต่ว่าหนูไม่เคยล็อกนะเวลามีมีกีฬาน่ะกีฬาสีอะไรอ่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ล็อกเข้าไปเฉยๆ
กลับกันแล้วค่ะทุกคน
นั่นหนึ่งข้างหนึ่งหนึ่งหนึ่งแต่ว่าหนึ่งไปทางไหนก่อนทางนี้ก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาฝั่งนี้
ที่รักหันมาบ๊ายบายหน่อย ที่รักบ๊ายบาย บายที่พ่อล่ะ บายทางนี้ค่ะบาย